ช่อง ปูทะเลยักษ์ ช่องสื่อสารสาธารณะเพื่อการจัดการสภาวะทุนนิยมให้ยุติลง เพื่อให้ทุกคนไม่ต้องเป็นหนี้ เพื่อให้เกิดเศรษฐกิจที่พอเพียงสำหรับทุกคน ตอนค่านิยมในทุนกับการจัดการภาวะทุนนิยม เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สมมุติว่าคุณกำลังเล่นเกมโชว์และคุณเลือกรางวัลได้ระหว่าง เพชร หรือน้ำหนึ่งขวด เป็นตัวเลือกที่แสนง่าย เพชรมีค่ามากกว่าโดยไม่ต้องสงสัย ทีนี้ลองสมมติว่าคุณได้ตัวเลือกเดียวกันนี้ แค่คราวนี้คุณไม่ได้อยู่ในเกมโชว์ แต่กำลังขาดน้ำอยู่กลางทะเลทรายหลังจากเร่ร่อนอยู่หลายวัน คุณจะเลือกเหมือนเดิมไหม ทำไมล่ะ เพชรไม่ได้มีค่ามากกว่าแล้วหรอ นี่คือความย้อนแย้งของคุณค่า ซึ่งได้รับการอธิบายไว้อย่างเป็นที่รู้จักกันดีโดยนักเศรษฐศาสตร์รุ่นบุกเบิกอดัมสมิธ หลักการนี้อธิบายว่าการนิยามคุณค่าไม่ได้ง่ายอย่างที่เห็น ในเกมโชว์ คุณคิดถึงมูลค่าที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนของสิ่งของ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณอาจได้รับในภายหลัง แต่ในยามฉุกเฉิน อย่างเช่นสถานการณ์ในทะเลทราย สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือคุณค่าในการนำไปใช้ของมัน ประโยชน์ของมันในสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ และเพราะว่าเราสามารถเลือกได้เพียงอย่างเดียว เราจึงต้องพิจารณาต้นทุนค่าเสียโอกาสของมัน พูดอีกอย่างก็คือเราจะเสียอะไรไปถ้าเราเลือกอีกตัวเลือกหนึ่ง เพราะในที่สุดแล้วมันไม่สำคัญว่าคุณจะขายเพชรได้เงินเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่สามารถรอดออกไปจากทะเลทรายได้ นักเศรษฐศาสตร์ยุคใหม่จำนวนมากศึกษาเกี่ยวกับความย้อนแย้งนี้โดยพยายามรวบรวมการพินิจพิจารณาเหล่านี้ภายใต้แนวคิดอรรถประโยชน์ หรือการที่สิ่งต่างๆสามารถตอบสนองความอยากหรือความต้องการของบุคคลได้ อรรถประโยชน์นำมาใช้ได้กับทุกสิ่งตั้งแต่อาหารซึ่งเป็นความต้องการพื้นฐานไปจนถึงความสุขในการได้ฟังเพลงโปรด ซึ่งต่างกันไปตามแต่ละบุคคลและสถานการณ์ ระบบเศรษฐกิจเชิงตลาดให้ทางเลือกที่ง่ายดายกับเราในการวัดอรรถประโยชน์ พูดง่ายๆก็คืออรรถประโยชน์ที่ของบางสิ่งมีต่อคุณจะสะท้อนถึงราคาที่คุณยินดีจ่ายเพื่อให้ได้มา ตอนนี้ลองกลับไปนึกถึงทะเลทรายอีกครั้ง คราวนี้คุณจะได้รับเพชรเม็ดใหม่และน้ำขวดใหม่ในทุกๆห้านาที ถ้าคุณเป็นเช่นเดียวกับคนส่วนใหญ่ก็จะเลือกน้ำดื่มให้มากพอสำหรับการเดินทาง แล้วค่อยเลือกเพชรให้ได้มากเท่าที่คุณจะขนไปได้ นี่เป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่าอรรถประโยชน์หน่วยเพิ่ม และมันหมายความว่าเมื่อคุณเลือกระหว่างเพชรกับน้ำ คุณจะเปรียบเทียบอรรถประโยชน์ที่ได้รับจากน้ำขวดต่อๆไป กับเพชรเม็ดต่อๆไป และคุณจะเปรียบเทียบมันทุกครั้งที่ได้รับข้อเสนอ น้ำขวดแรกมีค่าเกินกว่าเพชรทั้งปวง แต่ในที่สุดคุณก็จะได้รับน้ำมากเพียงพอ เมื่อผ่านไปสักพักหนึ่งการหอบหิ้วน้ำที่มากเกินไปจะกลายเป็นภาระ ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาที่คุณเริ่มอยากได้เพชรมากกว่าน้ำ และไม่เพียงแต่กับสิ่งจำเป็นอย่างน้ำเท่านั้น สำหรับสิ่งของเกือบทุกสิ่งยิ่งคุณได้รับมันมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกพอใจและได้ประโยชน์จากมันน้อยลงเท่านั้น นี่คือกฎของการลดลงของอรรถประโยชน์หน่วยเพิ่ม คุณอาจจะดีใจที่ได้ซื้ออาหารโปรดสักสองหรือสามอย่าง แต่อย่างที่สี่อาจจะทำให้คุณเริ่มคลื่นไส้ และอย่างที่หนึ่งร้อยอาจจะเน่าเสียไปเสียก่อนที่คุณจะได้กินมัน หรือคุณอาจจะจ่ายเงินเพื่อดูหนังเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าจะเบื่อไปข้างนึง หรือจนกว่าคุณหมดเงิน ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนคุณจะไปจบอยู่ที่จุดหนึ่งที่อรรถประโยชน์หน่วยเพิ่มจากการซื้อตั๋วหนังใบถัดไปกลายเป็นศูนย์ อรรถประโยชน์ไม่ได้อธิบายแค่การเลือกซื้อแต่อธิบายการตัดสินใจด้วย วิธีที่ชาญฉลาดในการได้ประโยชน์สูงสุดและหลีกเลี่ยงการได้รับผลตอบแทนที่ลดลง คือการกระจายทางเลือกในการใช้เวลาและทรัพยากร หลังจากที่ความต้องการขั้นพื้นฐานของเราถูกเติมเต็มแล้ว โดยทฤษฎีแล้วเราจะเริ่มตัดสินใจลงทุนในทางเลือกต่างๆ จนถึงแค่จุดที่ทางเลือกนั้นยังมีประโยชน์และนำมาซึ่งความสุข แน่นอนว่าประสิทธิผลในการจัดการใช้อรรถประโยชน์ให้คุ้มค่าสุดในชีวิตประจำวันของเราเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยให้เราระลึกได้ว่าที่มาของคุณค่าอันแท้จริงมาจากตัวเราเอง ความต้องการของเราที่แบ่งปันออกไป สิ่งต่างๆที่เราพอใจ และทางเลือกที่เราตัดสินใจ
อรรถประโยชน์ คุณค่าของทุน ทุนนิยม ค่านิยมในทุน เกิดจากคุณค่าที่เราให้กับเงิน เมื่อเปรียบเทียบกับความเป็นคนของเราเอง เรามีมุมมองอย่างไรกับเพื่อนมนุษย์ เมื่อเราให้ความสำคัญกับทุนมากกว่าคุณค่าของความเป็นคน ทุนนิยมจึงเกิดขึ้น เมื่อเราให้ค่ากับมนุษยชาติมากกว่า ทำระบบเศรษฐกิจให้เพียงพอต่อความต้องการของมนุษยชาติ อรรถประโยชน์ในทุนก็จะหมดไป ความนิยมในทุนก็จะหายไป ภาวะหนี้สินก็จะหายไป ผู้คนก็จะกลับมามีเงินออม มีเศรษฐกิจที่เป็นปกติ เหมือนดังเช่นในอดีตอีกครั้ง